ภาพติดตาของคนอะคือเด็กนิเทศต้องถือกล้องอะ
ความเข้าใจผิด
<laughs> หลักสูตรของมกรุงเทพเนี่ยเราจะสามารถเลือกเรียนระบบได้อะไรเงี้ย
ก็คือไม่เรียน
<laughs>
ชาวชาวนิเทศค่ะนี่คือการเรียนการใช้กล้องของเรานะคะ
วิชาการเมือง
วิชาเรียนเรื่องการเมือง
แล้วมันเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์ยังไง
และนี่ก็คือใบที่จดไว้ว่าเออเคยไปสมัครงานที่ไหนบ้าง สิบแปด ที่ จบม.รัฐหางานง่าย
แนะนำตัวกันก่อนนะคะ แอมก็จะมาจากฝั่งนิเทศมเอกชนนั่นก็คือมหาวิทยาลัยกรุงเทพค่ะ ซึ่งปัจจุบันก็เป็น content creator อยู่ค่ะ
สำหรับน้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นเรียนจบจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปัจจุบันทำงานเป็น Art Director อยู่ที่ชูใจกะกัลยาณมิตรค่ะ
เย้ ไม่มีใครส่งให้แกฉันส่งเอง แอมว่าเล่าอันนี้ก่อนดีกว่าว่าคณะนิเทศศาสตร์คืออะไร ถ้าตามที่ฉันเข้าใจนะ คณะนิเทศศาสตร์คือศาสตร์แห่งการสื่อสารอะ
ใช่
คือเรามาเรียนวิธีการสื่อสารให้มันดียิ่งขึ้นอะ
อืม ใช่
ว่าสื่อสารยังไงให้ได้ใจคน การสอบเข้าแตกต่างกันยังไงเล่าดิ
ก็ถ้าเป็นของน้ำอุ่นนะครับสมัยวงเล็บสมัยปี
อืม
หกสิบ นู่นเลย มันจะเป็นเปอร์เซ็นต์อะแบบเกรดเฉลี่ย ยี่สิบ โอเน็ตสามสิบ อะไรเงี้ย แกดสามสิบแพทนู่นแพทนี่
ใช่
ยี่สิบ นู่นนี่นั่นอะแต่ละมันจะเป็นสัดส่วนแตกต่างกันอะเราต้องสับขาหลอกดีๆว่าแบบเราจะไปเน้นตรงไหนอะไรเงี้ย
มาที่ฝั่งมกรุงเทพค่ะ
ครับ
จะสั้นลงทันที สามารถมาสมัครยื่นเข้าได้เลยค่ะ
จริงเหรอ
จริง จริงคือแกไม่ได้ต้องแบบมีคะแนนอะไรเป็นเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
แล้วสมัครยังไงอะ
แกก็แค่มาติดต่อที่เอ่อธุรการโรงเรียนอะ
บอกว่ากูจะเข้า
ทำอย่างนั้นค่าเทอมแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับนิเทศศาสตร์ภาคไทยนะครับของจุฬาเนี่ยก็ค่าเทอมของภาคไทยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สองหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อเทอมอ่ะรวมกันตลอดหลักสูตรก็ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาท
คณะนิเทศศาสตร์มกรุงเทพภาคไทยอะราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท
ต่อเทอม
ต่อเทอม แต่ถ้าเป็นตลอดหลักสูตรอะจะอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าร้อยแปดสิบ บาท
ครับ
แต่แอมได้เรียนฟรีค่ะ
อ่ะเราจะมาดูกันว่าวิชาที่นิเทศจุฬามีมกรุงเทพมีเหมือนกันหรือเปล่าวิชาแรกไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นวิชาบังคับของชาวนิเทศชื่อวิชาชื่อการเมืองและการปกครองของไทยวงเล็บสำหรับนิสิตนิเทศศาสตร์สิ่งที่เรียนก็คือเรียนแบบว่าเรียนรัฐธรรมนูญเรียนการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่เจ็ดห้าแล้วก็เรียนเรื่องของแบบวงจรอุบาทของไทยอ่ะมีประชาธิปไตยเผด็จการประชาธิปไตยรัฐประหารอะไรเงี้ยวงจรอุบาทเชื่อโคตรมันและที่มันที่สุดก็คือในปีนั้นเขาก็จะเน้นไปที่เรื่องของแบบการแสดงออก
เออ เออ
การประท้วงแบบสันติวิธี
เออ แล้วมันเกี่ยวกับนิเทศศาสตร์ยังไง
ฉันเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องของการเข้าใจบริบทสังคมไอ้ประเด็นนั้นที่อาจารย์เลือกเข้ามาในปีนั้นก็ก็ดีก็คือการการสื่อสารการแสดงออกด้วยสันติ
อ่า
อ่าภายใต้เผด็จการ <laughs> ภายใต้คสชนะคะข้อสอบอะแซ่บมาก <laughs> ข้อสอบ final ข้อแรกนะครับอะไรคือความเหมือนและความแตกต่างของการเมืองประชานิยมระหว่างทักษิณและคสช ตอบสามประเด็นแล้วก็ยกตัวอย่างเพิ่มเติม แล้วก็มีการยกโพสต์ของแบบคนที่โพสต์วิพากษ์การเมืองเสียหายๆอะไรเงี้ยยกโพสต์มาแล้วก็ให้อธิบายว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ก็ฝึกให้เราเป็นนักชอตที่ดี
สูตรของฉันอะคือถ้าเป็นเด็กปีหนึ่งอะจะเรียนเหมือนกันหมดกฎหมายของคณะนิเทศศาสตร์จำได้ว่าต้องเข้าห้องชมรมแล้วก็แบบทุกคนก็ต้องมานั่งติวเพราะว่าข้อสอบยากมาก
แล้วก็ Intro Mass อันนี้สนุกดี
เออ
<laughs> แบบที่โชว์ให้แอมดูไป Intro Mass เป็นภาพแบบเรียนตั้งแต่ประวัติศาสตร์อะมึง
อะไรวะ เออ
เรียนเรียนเรื่องการสื่อสารแบบ Intro Mass แบบการสื่อสารเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออ
ไปสู่สาธารณะทุกแบบอะเออทุกแบบบนโลกตั้งแต่แบบไอ้นี่อะ
เออ
<laughs> ตั้งแต่ไอ้ทฤษฎีภาพติดตาหาเหวอะเออขอโทษด้วยที่หยาบคาย
ไม่เคยเล่นตอนเด็กที่ว่ามันต้องเอาแบบตาไปส่งอะ
ยุคหนังเสียงขอบคุณค่ะอาจารย์ ไททานิกล่ม เรียนเรื่องโทรเลขด้วยนี่ Intro Mass ขอบคุณกูเกิดมากูยังไม่เคยได้ส่งโทรเลขเลย ไม่รู้ในฐานะเราเป็นเราเป็นคณะแห่งการสื่อสารเขาอาจจะให้เรารู้ประวัติศาสตร์
อืม อ่า
ประวัติศาสตร์กูคิดเข้าข้างตัวเองอยู่จุฬาก็จะมีสิ่งหนึ่งที่เออมหาลัยอื่นอาจจะไม่มี Gen เอ็ด ทุกวิชาในมอเนี่ยที่มันเปิดเป็น Gen เอ็ด อะซึ่งมันส่วนใหญ่จะมาจากคณะอื่นๆอะไรเงี้ยเปิด
เออ
Gen เอ็ด ใช่ไหมเราไปจิ้มได้ไปเรียนได้อืมแต่ต้องเก็บให้ครบอันที่น่าสนใจ
อืม
Music App
เออ
Music Appreciation
แล้วคืออาจารย์เขาจะให้แกทำอะไรในคำนั้นอะ
มึงหลับตา
แล้วยังไงต่ออะ
แล้วมึงก็ฟังเพลง
เออ
แล้วอาจารย์ก็จะบอกว่า
อ่ะ
เห็นไหมนี่คือฤดูใบไม้ผลิ
แล้วยังไงต่อ
มีรุ้งกินน้ำพาดผ่านแล้วก็มีฝนตกปล่อยๆข้อสอบก็คือแบบเปิดเพลงแหละแล้วก็แบบ
เออ
จำว่านี่คือเบอร์อะไรอะไรเงี้ยใครเป็นคนแต่ง
มาต่อกันที่วิชาต่อไปเออ
วิชาที่แอมเรียกร้องเข้ามา
เออ
เออมีมึงคนเดียว
<laughs> ก็ตอนนี้ฉันอยู่นี่นี่เออ
ก็คือวิชาที่ชื่อว่าไซอิลัสเขาสอนวาดภาพแบบว่าให้ไปดูใบไม้ต้นไม้ในในจุฬาก็วาดทั้งวาดทั้งถ่ายอะไรเงี้ยเออเพราะการวาดภาพทางวิทยาศาสตร์มันจะแบบมีความละเอียดแตกต่างกันอะเออซึ่งฉันเองนะครับตอนนั้นภาพจบ
เออ เออ
จะวาดต้นไม้วาดดอกไม้วาดสัตว์แมลงอะไรก็ได้กูอยากวาดโครงกระดูก
เออ
แต่รู้สึกเหมือนจะไม่พอ
เออ
อยากเห็นของจริง
เออ
อืมอาจารย์บอกว่ามันมีห้องหนึ่งในคณะจุฬาจำไม่ได้แล้วว่าคณะไหน
เออ
ในห้องนั้นนะมันมันจัดแสดงแบบกล้ามเนื้อ <laughs> จัดแสดงแบบศพอะที่มันเลาะหนังออกไปหมดอะแล้วเหลือแต่แบบกล้ามเนื้อคนกำลัง
เออ
movement ท่าต่างๆอะเออก็เดินลัดเลาะขึ้นไปในหัวคือนึกภาพว่าแบบเป็นพิพิธภัณฑ์ที่แบบเอออลังการหน่อยอะไรเงี้ยเหมือนศิริราชอะไรเงี้ยแม่งเป็นห้องมืดๆห้องแบบเล็กๆเลยเหมือนแบบเหมือนเดินเข้าห้องเรียนทั่วไปอะ
เออ
แต่เปิดเข้าไปนี่แบบ อืม สุดลูกหูลูกตากล้ามเนื้อ
มีรูปไหมมีรูปไหม
มีรูปไหมที่จริงเขาอ่ะโทษทีไม่ได้ถ่ายแบบโซนกล้ามเนื้อมันแบบค่อนข้างเกรงใจเขาอะไรเงี้ย
อ๋อ แต่มันเป็นห้องที่เปิดไฟสว่าง
เปิดไฟสว่างแบบนี้มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นให้ดีขึ้นเลยนะ
อ่า งั้น <laughs> คือถ้าเวลาเราเป็นเด็กนิเทศศาสตร์แล้วอะภาพติดตาของคนอะคือเด็กนิเทศต้องถือกล้องอะ
อ่ะความเข้าใจผิด
<laughs> เอาทำไมเพราะฉะนั้นเราต้องได้เรียนวิชาใช้กล้อง
อืม
หรือเราต้องใช้กล้องเป็นกันทุกคนเว้ยจริงหรือไม่
ไม่จริง ไม่ใช่ทุกคนที่เข้าไปจะได้แบบกล้องแบบฮ่าไอเดียว
เออ เออ
ไอ เดียวไอเดียวไอเดียว
เออมันไม่ใช่ทุกคนที่แบบจะมีกล้องใช่ป่ะแล้ววิชามันก็จะไม่ใช่แบบโอ้โหเรียนอัดแน่นวิชากล้องสิบตัว
อืม อ่ะเรานึกภาพจะมีคนมาตั้งไฟให้นะครับแล้วก็มีคนตั้งลิมโบข้างหลังแล้วก็แบบแชะแชะแชะ อย่างเท่าเทียมกันไม่มีมึงไปซื้อกล้องเอาเองชาวชาวนิเทศค่ะนี่คือการเรียนการใช้กล้องของเรานะคะเราจะมาจิ้มไปทีละส่วน <laughs> กูไม่มีตังค์ซื้อกล้องอ่ะสมัยปีหนึ่งอ่ะกูต้องเรียนผ่านไอเนี่ยแล้วมึงดูดิ <laughs> ภาษาเป็นเป็น message จากอาจารย์บอกว่าให้หนีไป <laughs> เป็นตัวอักษรอียิปต์โบราณ ที่อาจารย์พยายามจะบอกเราว่า <laughs> แต่ละอันมันหมายความว่าอะไรบ้างอ๋อยื่นกล้องให้กูเถอะ
หลักสูตรของมกรุงเทพเนี่ยเราจะสามารถเลือกเรียนระบบได้ ก็คือจะเป็นแบบที่ชื่อว่า iFit
อืม
ซึ่งมันจะเป็นการที่ว่าเราเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของตัวเองอะไรเงี้ย
ก็คือไม่เรียน
<laughs> เกลียดพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> เอาขอโทษ
iFit มันสามารถใช้ได้ work
อืม
กับนักศึกษาที่เขาแบบอยากจะค้นคว้าหาความรู้ด้วยตัวเองหรือเขาถนัดการแบบไปทำโปรเจกต์แล้วก็ค่อยมานั่งถอดรหัส
อืม
ว่าสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้จากการทำธุรกิจอ่ะ
อืม
คืออะไร ถ้าสิ่งเหล่านั้นอ่ะเป็นสิ่งที่ในห้องเรียนต้องให้แกอยู่แล้วทักษะเหล่านั้นแกสามารถเอามาเชื่อมคะแนนเป็นเกรด
อืม
แล้วก็ให้แบบเป็นผ่านหรือไม่ผ่านแบบเนี้ยได้เลยอะไรเงี้ย
อืมให้เกรดตัวเองเหรอ
แต่อาจารย์เป็นคนประเมิน
อ๋อว่าแบบ make sense ไหม
ถูกต้องสุดท้ายอ่ะถ้าอาจารย์เห็นว่าน้อยไปแกต้องไปทำโปรเจกต์เพิ่มหรือถ้าแกไม่ได้แกต้องไปเข้าเรียนใหม่
อืม
เพื่อให้ได้สิ่งที่แบบจะสามารถเทียบหน่วยกิตได้จริงๆอะไรเงี้ยเออก็ถึงจะทำได้
อืม อืม
แต่อย่างที่ฉันชอบระบบ iFit อะเป็นเพราะมันทำให้สามารถทำกิจกรรมได้อย่างเต็มที่ทำโปรเจกต์สร้างงานของตัวเองได้ มันก็ออกมาเป็นผลงานที่เอาไปใช้ตอนหางานได้อะไรอย่างเงี้ย
สรุปมันต่างกันไหม เออเท่าที่ฟัง
เออ
เนื้อหาเนื้อหามันค่อนข้างแบบครบถ้วนแล้วกันแต่ถ้าความต่างก็คือขึ้นอยู่กับเรื่องของ
อาจารย์
อาจารย์ผู้สอนวิธีการเรียนการถกการปฏิบัติลงมือทำอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่
อืม
connection สังคมเพื่อนแตกต่างหรือเหมือนกันค่ะอืม
มันแล้วแต่คนเว้ยมันไม่ใช่ว่าทุกคนที่เข้าไปเราจะได้แบบ
อืม
connection ปัวปังอ่ะ
ก็คือมันไม่สามารถการันตีได้ว่าเข้ามอไหนแล้วจะได้ connection แบบไหนเป๊ะๆฉันรู้สึกว่าสิ่งที่จะเกิด
อืม
connection ได้คือการทำงาน
อืม
คือเราต้องทำงานก่อนเราถึงจะได้ connection แต่เราจะไม่สามารถ
อืม
perceive ได้ว่าเข้าไปปุ๊บเราจะได้ connection เลยโดยที่เราไม่ทำอะไรเลย เข้าสู่ part สำคัญมากๆ ที่เป็นกระแสฮอตฮิตอยู่ตอนนี้
อืม
กับ แฮชแท็ก
เรียนที่ไหนก็เหมือนกัน
เรียนที่ไหนก็เหมือนกันจริงหรือ เรียนที่ไหนมันไม่เหมือนกัน เราไม่สามารถไปบอกได้ว่าเด็กจบจากมหาลัยนี้คือเด็กไม่เก่งทั้งหมด
อืมอืมใช่ใช่
อันเนี้ยฉันไม่โอเค
มันคือการ stereotype
ใช่ เอาตรงๆนะ ตอนที่แอมทำงานกับน้ำอุ่นแอมก็ไม่ได้สนใจด้วยซ้ำว่าน้ำอุ่นจบจากมหาลัยอะไร
น้ำอุ่นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าแอมจบจากอะไร
<laughs> จริงเว้ยเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
และนี่ก็คือใบที่จดไว้ว่าเออจะไปสมัครงานที่ไหนบ้างสิบแปดที่
ทั้งหมดสิบแปดที่นะ
เออจบม.รัฐหางานง่าย คือ
เออ
มันมันอาจจะ grab ความสนใจได้เร็วๆ ว่าแบบเฮ้ยนิเทศจุฬาว่ะ
อ่า
แต่หลังจากนั้นเขาก็จะดู port คุณอยู่ดี เพราะมันไม่ใช่ว่าเด็กที่จบจุฬาทุกคนจะเป็นคนที่เก่งหรือทำงานในบริษัทนั้นๆได้
อืม อ่ะ อันนี้เราเห็นด้วยว่าถ้าในฝั่งเด็กมเอกชนอะ การที่เรายื่นใบสัมภาษณ์แล้วเป็นมเอกชนอะก็อาจจะทำให้ผู้ผู้ที่จะสัมภาษณ์หรือนายจ้างเรามีความเอ๊ะในคำว่าอะยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะไปวัดความเอ๊ะและเพิ่มความน่าสนใจให้กับเขาคือพอร์ต
อืม อืม อืม
แบบพอร์ตจริงๆเลยคือการที่เราไปถลุมกับการสร้างผลงานให้มันออกมาเป็นรูปธรรมโปรเจกต์ที่เราทำตั้งแต่แบบสมัยปีหนึ่งปีสองปีสามปีสี่มีอะไรคือแบบใส่มันมาให้หมด
อืม ใส่ลงไป
ซึ่งเวลาใส่อะใส่ให้มันเกี่ยวโยงกับที่ที่เราไปสมัครด้วยนะแก
ใช่ ใช่ อันนี้คือสิ่งที่อยากย้ำ
เออเพราะฉะนั้นเด็กมเอกชนอย่าน้อยใจไปนะคะ ถ้าเรายังเปลี่ยนค่านิยมแบบภาพใหญ่ภาพรวมต่อทัศนคติที่แบบมีต่อเราไม่ได้สิ่งที่เราทำได้คือการไปผลิตผลงานให้เป็นรูปธรรม
อืม อืม
เออไปฟูมฟักตัวเราเองดีกว่า แล้วถ้าเราเก่งจริงใครๆก็อยากจ้างเราแหละประมาณนั้นละมั้ง
อืม อ่าขอย้ำว่าหลายที่ปัจจุบันนี้
ใช่
จะมีการบ้านให้
ถูกต้องคือตอนเนี้ยเราต้องเข้าใจบริบทการสมัครงานใหม่นะ ไม่ใช่แค่เรายื่นไปไปสัมภาษณ์เราได้งาน
คนที่จบแต่มหาลัยดีแต่
เออ
port นี่ไม่มีผลงานไม่มีอะไรเลยเขาก็ไม่รับป่ะใช่
เอ อ แต่สิ่งสำคัญที่สุดอะคือเราไม่สามารถตัดสินคนคนหนึ่งว่าเขาเป็นคนยังไงเก่งยังไงมีความสามารถยังไงใช้ชีวิตดีไม่ดียังไงจากเพียงแค่ชื่อมหาลัยได้ และวันนี้พวกเราก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครอยากให้เรามาทำ อี พี ต่อไปไม่ว่าจะเรื่องของการแชร์การทำพอร์ต
เออ เออ มีหลายเรื่องอยากเมาส์เลย
จริงๆ
การทำพอร์ต การแบบการเมืองมีผลต่อการทำพอร์ต
อืม อุ้ย
การเลือกมหาลัย การเลือกเออบริษัทที่จะทำงานไหมคะ
จริง พวกสาย art อะไรเงี้ย คือน้ำอุ่นแบบเชียร์มากๆ คือพร้อมมาแชร์มากๆ เพราะฉะนั้นถ้าชอบอะไรในคลิปนี้ หรือเห็นต่างกับพวกเราสองคน หรืออยากรู้มุมไหนอีก ขอ
อย่าด่าก็พอ
<laughs> อย่าถล่มทัวร์ก็พอนะคะ แต่แบบอยากให้คอมเมนต์ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามา คอมเมนต์กันเยอะๆเลย เดี๋ยวพวกเราเนี่ยไปนั่งไล่ต่อ เพราะเราไม่เน้นเรียนเก่ง แต่เน้นเรียนรู้
เรียนรู้
วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ และอย่าลืมกด subscribe ช่อง
Ampossible.
กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะคะ และเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ